สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้ครับ มีน้องคนหนึ่งครับถามเข้ามาว่าลืมนะครับ ลืมรหัส Twitter แล้วก็ลืม Account นะครับ ลืมอีเมลบัญชี Twitter นะครับ จะดูยังไงจะล็อกอินยังไงครับผมนะ คลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับผมนะ ก่อนที่จะพากันไปชมเนี่ยก็อย่าลืมฝากนะครับ ทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคแล้วทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ครับก็อยู่ที่หน้าโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ให้เราเนาะไปที่ Google Chrome เหมือนผมเคยทำคลิปหลายๆคลิปอะนะ ก็อธิบายพยายามอธิบายทุกคนฟังนะครับว่า มันทำคล้ายๆกัน แต่ว่าก็คงไปตอบทุกคนก็คงไม่ได้เนาะมันมันมันไปพิมพ์ตอบคอมเมนต์ก็คงไม่ได้ก็เลยเลือกวิธีการทำคลิปดีกว่านะครับ โอเค ให้ทุกคนไปที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ สักครู่นะ ให้ทุกคนไปที่จุดสามจุดเนาะคลิกนะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตั้งค่าตรงนี้เนาะ คลิกนะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับไปที่นะครับการจัดการนะครับ เครื่องมือจัดการรหัสผ่านเนาะคลิกนะครับ ให้ทุกคนไปที่ Twitter นะครับ แอปของ Twitter ทุกคนอยู่ตรงไหนไปตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ผมเห็นแล้ว Twitter ตรงนี้นะครับ ถ้าเวลาผมคลิกตรงนี้เนี่ย นะครับ หน้าจอมือถือที่เราชมอยู่ตอนนี้มันจะเป็นสีดำเราต้องใส่รหัสผ่าน หรือว่าของใครใส่ลายนิ้วมือก็ต้องแปะลายนิ้วมือไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกเลยนะครับปึ๊บ นี่ตัวนี้เป็นหน้าจอดำเนาะเดี๋ยวผมขอปลดล็อกก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้หน้าจอหายดำแล้วเนาะก็มาเจอ ทั้ง เมลที่เราใช้สมัคร Twitter แล้วก็ รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านที่ เราต้องไปกรอกใส่แอป Twitter เนาะทีนี้ทำยังไงครับผม ให้เราทำการคัดลอกตรงนี้ก็ได้ครับ คัดลอกปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปวางตรงที่ เขาให้ใส่เมลอะนะครับ ทีนี้บรรทัดของ Twitter ที่เขาให้ใส่รหัสผ่านน่ะก็มาคัดลอกตรงนี้ปุ๊บ ก็คัดลอกไปวางในแอป Twitter ได้เลยทั้งรหัสผ่านทั้ง user นะครับ ทีนี้นะครับไปเมลเห็นไหมนะครับ เห็นนะครับ ไปที่เมลของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับนะแล้วก็ ไปที่การจัดการบัญชี Google นะครับ แล้วก็ไปที่ความปลอดภัยตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับผมนะอ่ามาที่การเครื่องมือการจัดการรหัสผ่านนะครับ มี สามสิบ รายการเนาะคลิกนะครับ ทีนี้ก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ หรือว่าเลื่อนไปหาบัญชี Twitter ของเรานั่นเองนะครับ โอเค คลิกเลยนะครับ ตอนนี้หน้าจอดำเนาะก็เดี๋ยวใส่รหัสผ่านหน้าจอเนาะ โอเคใส่รหัสผ่านหน้าจอแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนกันกับ Google Chrome เลยนะครับ ดังนั้นนะครับเข้า Twitter เนี่ย ถ้าใครลืม user แล้วก็รหัสผ่านเนี่ยเข้าได้ทั้งเมลแล้วก็ทั้ง Google Chrome เนาะดังนั้นให้เราคลิกคัดลอกตรงนี้ user ไปวางคัดลอกตรงนี้รหัสผ่านไปวาง เท่านั้นเองเราก็จะเข้า Twitter ของเราได้แล้วนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการนะครับใครที่ลืมเนาะรหัสผ่านแล้วก็ user Twitter ของเราเองนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามลองดูนะครับ ถ้าใครทำแล้วได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ผมอ่านด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ